คือเราต้องการอยากให้ทุกคนที่เร่ร่อนอยู่ตามถนนนะคะ มีงานทำแล้วก็มีบ้านเป็นของตัวเอง มีห้องเช่าเป็นของตัวเอง ความคิดของพวกเราก็คือสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนเหล่านี้เพื่อที่ให้คนเหล่านี้ได้มีที่พักที่อาศัย
ข่าวดีแชร์ได้
พัฒนามสกุลทัพธานีนะคะหรือชื่อเล่นก็ชื่อพี่พรรณเป็นเจ้าที่หัวหน้าโครงการชรารีไซเคิล ที่ทำอยู่ที่มูลนิธิกระจกเงา เป็นฝ่ายดูแลผู้สูงอายุที่เข้ามาทำงานกับเรานะคะก็มีการนำผู้สูงอายุพอที่จะทำงานได้เข้ากลับเข้ามาทำงานในส่วนที่หน้างานของเราก็จะไม่หนักจนเกินไปนะคะที่ผู้สูงอายุสามารถทำงานได้บางคนก็ต้นทุนไม่มีต้องการอยากได้เงินไปรักษาตัวอย่างนี้แล้วก็เราก็รับเข้ามาทำงาน ทางเราก็เลยจัดสรรหางานให้ผู้สูงอายุทำก็มี บริษัทหลายบริษัทนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมหรือว่าผู้บริจาคที่สนใจอยากจะบริจาคให้กับทางมูลนิธิเราเพื่อที่ให้ผู้สูงอายุมีงานทำอย่างเช่นบริจาคขวดบริจาคซีดี แล้วก็บริจาคถุงพลาสติกเข้ามานะคะทางเราก็ยินดีรับของเหล่านี้ที่เราได้รับมานี่ก็คือ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุนะคะเราจะคัดแยกแล้วก็นำรายได้มาเป็นค่าตอบแทนให้ผู้สูงอายุที่ทำงานเพื่อมีรายได้ให้เข้าสู่ครอบครัว เป็นคนเร่ร่อน ไม่มีหลักแหล่งบางคนก็นอนอยู่ตามเซเว่นนอนอยู่ตามสนามหลวงแต่ทีนี้พอมาถึงจุดเราใครที่สามารถมีกำลังพอที่จะทำงานความคิดของพวกเราก็คือสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนเหล่านี้เพื่อที่ให้คนเหล่านี้ได้มีที่พักที่อาศัย เราถือว่าเราช่วย ลดภาระให้กับสังคมเลยคือเราต้องการอยากให้ทุกคนที่เร่ร่อนอยู่ตามถนนนะคะมีงานทำแล้วก็มีบ้านเป็นของตัวเองมีห้องเช่าเป็นของตัวเองเราก็เลยมองเห็นว่างานของที่พี่พรรณทำอยู่เนี้ย มันสามารถรองรับผู้สูงอายุได้ ก่อนหน้านี้พี่พรรณทำงานเกี่ยวกับเรื่องคัดแยกขยะขยะนี่มามหาศาล ทีนี้เราไม่รู้ว่าจะจัดการระบบนี้ได้ยังไง พี่พรรณก็ มาคิดว่าต้องออกจากหน้างานอื่นมาดูแลเรื่องขยะโดยตรงพี่พรรณก็เลยมาคัดแยกถุงคัดแยกทุกอย่างเพื่อที่จะหาทางว่ามันต้องขายได้มันมีอาสาสมัครที่ปทุมเข้ามาคุยว่า พี่พรรณ ของพวกนี้มันขายได้ พี่พรรณเอาไปขายได้เลย พอได้รู้เช่นนั้นแล้วก็หนึ่งอยากลดขยะในองค์กรไม่อยากให้มีขยะล้นขนาดนี้แล้วก็สองพี่พรรณขอแค่ว่าได้เงินขายถุงเดือนละ700มาจ่ายค่าขยะโดยที่ไม่ได้เอาเงินองค์กรมาจ่ายค่าขยะอันนี้ความคิดของพี่พรรณพี่พรรณก็เลยเริ่มหาพวกขวดพวกอะไร มาขาย เป็นขวดเป็นพลาสติกเป็นโฟมเป็นอะไรเนี่ยพี่พรรณรับทั้งหมดแล้วก็เอามาจัดการในระบบนี้ให้ได้ ทีนี้พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เลยได้รับผู้สูงอายุเข้ามาทำงาน 43 ท่านที่เข้ามาช่วยงานในโครงการนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราได้งานแบบนี้เรื่อยๆ ก็จะดีมากๆค่ะ กับการที่เราได้มีงานให้ผู้สูงอายุทำ แล้วก็ดีมากๆกับการที่เราได้ดูแลสังคมไปด้วยกัน แล้วก็ดีมากๆกับการที่ ไม่ให้ผู้สูงอายุด้อยค่า โอ๊ยแก่แล้วทำงานไม่ได้อะไรแบบนี้ คือทางเราไม่อยากให้มองอย่างนั้น แต่ก่อนพี่พันธ์มีแม่ ดูแลแม่ แม่เสีย เราไม่มีเงินที่พาแม่ไปหาหมอ ทีเนี้ยเราก็เลยหันกลับมามองว่าเพื่อทำให้แม่ภูมิใจ ก็เลยหันมาดูแลผู้สูงอายุ อย่างที่มาทำงานกับพี่พันธ์นี่ ป่วยหมดนะ ป่วยหมดทุกคนเลย พอได้มาจับ ได้มาออกกำลังกาย ได้มาคุยกับเพื่อน ทำให้งานตัวเนี้ยมันโฟจากการที่เป็นคนอ่อนแอ จากการที่เป็นคนคิดสั้น ก็หันกลับมาทำงานเพื่อมีรายได้ เพื่อที่จะได้เลี้ยงตัวเอง เพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่ามีงานทำแล้ว ไม่ได้ด้อยค่าแล้วอะไรประมาณนี้ อย่าเพิ่งคิดน้อยใจว่าเราไม่มีอะไรทำ การทำให้ตัวเองมีคุณค่า เราต้องเอาความรู้ที่เรามีออกมาสู่สังคม อย่ากดดันตัวเอง อย่าไปทำให้ตัวเองน้อยใจ อย่าไปทำร้ายตัวเอง โดยที่ไม่พูดไม่จากับใคร ทุกอย่างตอนนี้มันมีเทคโนโลยี มันสามารถดูแลได้ทุกเรื่อง จากการที่เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย คนแก่ตอนนี้ก็เก่งนะ เล่น Facebook เป็นด้วยนะ ก็นี่แหละ คือการที่ทำให้ผู้สูงอายุไม่ท้อ เราอยากให้ทุกท่านที่เห็นภาพตรงนี้นะคะว่า ในโครงการชรารีไซเคิลที่พี่พันธ์ดูแลอยู่นี้ของมูลนิธิกระจกเงานะคะ ต้องการอยากให้ผู้สูงอายุมีรายได้มีงานทำก็ร่วมบริจาค สิ่งของเหล่านี้เป็นพวกขวดพวกถุงพลาสติกเป็นพวกซีดีเป็นพวกของเหลือใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็รับมาแล้วก็มาจัดการระบบนี้